ใช่กูโอ้ยใช่กูเป็น
โอ้โห อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่กูสั่งน้องๆกูตั้งกล้องมาแล้วด้วย
เฮ้ย
รับรองมึงโดนเต็มๆวันนี้
โอ้โห
เดี๋ยวกูจะไปลง YouTube ยอดวิวจะต้องทะลุ100 ล้านวิว
โอ้โห
แทนที่มึงจะไปกินอีชิตันอะไรลอยเอารถเป็นเสือกมาเอาตูดกูไปชิงโชค
อะไรของมึงชิงโชคอะไรเขาลง YouTube
ดูท้องยูทูบเหรอ
ยิ่งกว่าคุณตันแจกเบนซ์อีก
เหมือนอะไรมันหลุดไปจากร่างโล่งๆไม่เคยโล่งแบบนี้มาก่อนเลย
ทำได้ไงตูดผ่าเป็นสองซีกเลย
อ้าว ตูดมันก็ขาดตั้งแต่เกิดมึงใหญ่กูทำยังไงมันที่กันแล้วกูจะขี่ยังไง
กล้องอย่างนี้ไม่เท่าไหร่แล้วกล้องกูถ่ายแบบ slow ด้วย ถ่าย slow motion ด้วย
ฮะ ตอนนี้ทันสมัยมี slow ด้วยเหรอ
ของกู iPhone 6
ก็ออกมาครึ่งควบลูกเลยเมื่อกี้นี้
ดัง
ไม่ เดี๋ยว ไม่เห็นแล้วเนาะ โอ้ยกูเล่นไม่ออกเลยตำรวจที่ว่า
กูไม่น่าถามเลยว่าเห็นหรือไม่เห็น
ก็จะว่ากูจัดอะไรอนาจาร
คนเฒ่าสำลักน้ำหมากเลย
อะไรมึงเนาะ ฮะ